สำหรับชาวกรกฎนะคะ ดาวศุกร์จะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลนะแล้วก็เรื่องของพันธุนะคะ มีความเข้มแข็งแข็งแรงนะ ดังนั้นจะส่งผลอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ ดาวศุกร์ของชาวกรกฎนะคะ เป็นดาวที่โคจรรายเดือนนะ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับสภาวะลาภผลในช่วงนั้นๆนะคะ สำหรับในสภาวะที่ผ่านมาดาวศุกร์มีกำลังเป็นประนะคะ ประแปลว่าไม่ค่อยแน่นอน ดังนั้นลาภผลของชาวกรกฎในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถือว่ากำลังอ่อนนะ ไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดาวศุกร์โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ความเป็นเกษตรก็คือความมั่นคงความเสถียรนะคะ รวมไปถึงเป็นความเข้มแข็งมากขึ้นนะสำหรับเรื่องลาภผลของชาวกรกฎนะคะ ดาวศุกร์นะคะจะไปอยู่ในภพเรือนเกี่ยวข้องกับทิศทางนะในเชิงสิ่งที่ได้มานะคะ ได้มาง่ายขึ้นในเชิงลาภผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเกินคาดหรือไม่ได้คาดหวังนะ ช่วงนี้อาจจะมีจังหวะได้มานะคะ ลาภผลในเชิงการค้าขายนะ การหยิบจับทำกำไรก็จะดีขึ้นด้วย เนื่องจากความเป็นเกษตรก็คือก่อเกิดจุดที่มีความเสถียรมั่นคงในเชิงการงานการค้านะคะ เรื่องลาภผลมีจุดทำกำไรบางอย่างเกิดขึ้นส่งผลให้เงินทองช่วงนี้ก็ไหลเข้าดีขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอเสถียรนะคะ จากเดิมที่มีบ้างหยุดบ้างนะ หรือหวังพึ่งกับเรื่องลาภผลไม่ค่อยได้นะคะ ดาวศุกร์นะคะยังเป็นตัวแทนเกี่ยวข้องกับเรื่องของลาภผลด้วยนะ ช่วงนี้จึงมีลาภในเชิงคนนิยมชมชอบได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเดือนไปนะคะ ชื่นชอบทางการงานอัธยาศัยไมตรีนะ หรือก่อเกิดเรื่องของเสน่ห์นิยมทางการค้าการขายแวดวงการงานขึ้นนะคะ มีคนนึกถึงนะ หรือว่าอยากพบอยากเจอนะ ด้วยเรื่องความเสน่หาเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงได้ของฝากนะคะ เรื่องของอาหารการกินนะก็มีโชคลาภได้นะ อาจจะเป็นจังหวะได้รับประทานของอร่อยนะคะ มีลาภปากในเชิงคนเลี้ยงนะ หรือว่าได้ของฝากถูกใจ มีโอกาสได้ข้าวของที่เล็งไว้หรืออยากได้นะ เนื่องจากลดราคาพอดีเป็นจังหวะที่ดีที่มีเงินนะ จับจ่ายใช้สอยในเชิงของที่อยากได้นะคะ ดาวศุกร์นะคะยังเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุด้วยช่วงนี้เมื่อเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะนะคะ โชคลาภบางประการเกี่ยวข้องกับครัวเรือนดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ใครที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์ สินทรัพย์ที่ถือครองไว้ช่วงนี้ก็จะมีโชคเกิดขึ้นนะคะ สำหรับใครที่จะมีลักษณะการดำเนินเรื่องในเชิงสินทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนนะ หรือว่าทำสินเชื่อซื้อบ้านซื้อรถใดๆก็จะสามารถราบรื่นขึ้นนะคะ ในช่วงท้ายๆเดือนนะ เนื่องจากดาวพุธนะคะ เป็นดาวเรื่องสื่อสารก็จะเข้าสู่ภพลาภะด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ชาวกรกฎนะคะ ก็จะมีดาวไปรวมอยู่ในภพลาภะหลายดวง ดังนั้นหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ก็มักจะส่งผลในเชิงบวกนะ ไม่ว่าจะเป็นคนช่วยเหลือนะคะ คนเกื้อหนุนนะ หรือแม้แต่ลาภผลก็วิ่งเข้าหานะคะ เนื่องจากดาวลาภผลนอกจากอยู่ในภพลาภะแล้วนะคะ ก็ยังมีกำลังที่เข้มแข็งด้วยสำหรับดาวคู่ธาตุลมนะคะ แปดสาม ยังคงอยู่ในภพเรือนสุภาของชาวกรกฎนะคะ ส่งผลในเชิงเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ รวมทั้งเรื่องลูกหลานบริวารการลงทุน จังหวะนี้นะคะ ชาวกรกฎจะมีเชิงเรื่องของความคืบหน้าทางการงานเกิดขึ้น ปุบปับฉับพลันได้นะคะ อะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะ หรือว่าในเชิงธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้การเรียนการศึกษาหน่วยงานองค์กรช่วงนี้ดำเนินหน้าไปอย่างรวดเร็วได้นะ เนื่องจากดาวพฤหัสก็โคจรรวดเร็วอยู่ในภพลาภะอีกดวงหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับดาวพฤหัสของชาวกรกฎนะคะ เป็นเจ้าเรือนอริในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือเรื่องการฝึกฝนความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้เดินโคจรเร็วนะ สิ่งที่ชาวกรกฎจะได้ลาภจากดาวพฤหัสนะคะ ก็คือเรื่องการฝึกฝนนะคะ อะไรที่เหนื่อยๆยากๆไม่เคยทำหรือต้องฝึกฝนเรียนรู้อันนี้จะส่งผลดีนะคะ เรื่องของการมีความขยันหมั่นเพียรอดทนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนการศึกษานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการสร้างฐานะพยายามเพื่อประสบความสำเร็จบางอย่างที่มีเป้าหมาย ช่วงนี้มันจะเป็นจังหวะที่สู้แล้วรวยนะคะ เหนื่อยแล้วดีนะ เป็นช่วงที่จะเอาชนะเรื่องยากๆอุปสรรคต่างๆ แม้แต่กระทั่งศัตรูคู่แข่งก็น่าจะแพ้ภัยได้นะ เนื่องจากดาวของชาวกรกฎนะคะ ช่วงนี้ส่งผลดีนะ ดังนั้นใครที่อยู่ในช่วงทดสอบประเมินผลนะคะ หรือแม้แต่การแข่งขันใดๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะสำหรับดาวกลุ่มนี้นะคะ อยู่ในภพลาภะนะคะ ก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยนะคะ ความเป็นดาวมฤตยูก็คือความผันผวนนะ ดังนั้นอะไรที่หวังไว้มากๆ บางทีก็พลิกล็อกได้นะคะ สิ่งที่ได้มาบางทีเกินความคาดหมายนะ แต่เราไม่ได้นึกถึงมันว่าจะได้ บางทีก็ได้มาง่ายๆนะคะ รวมไปถึงโชคลาภแปลกๆเฉพาะตัวนะ ในเชิงเรื่องของความฝันจินตนาการ เรื่องของอะไรที่เป็นเชิงจิตสัมผัสช่วงนี้ก็อาจจะโดดเด่นขึ้นมาสำหรับชาวกรกฎบางท่านนะคะสำหรับดาวช่วงนี้นะคะ ที่ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องค่าใช้จ่ายภาระดูแลของชาวกรกฎนะคะ ก็คือดาวเสาร์และดาวพระเกตที่อยู่ในภพมรณะนะคะ จะไปเล็งภพเรือนการเงินนะคะ ช่วงนี้จึงมีภารกิจในเชิงใช้จ่ายอาจจะมีเยอะก็ได้นะ เนื่องจากภพมรณะก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องข้าวของเสียหายนะ ใครในช่วงที่ผ่านมามีภาระรับผิดชอบจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านรถของใช้ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นจุดรั่วไหลทางการเงินของชาวกรกฎนะคะสำหรับชาวกรกฎช่วงนี้นะคะ ดวงดาวก็โดดเด่นในเชิงเรื่องของเสน่ห์ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเชิงการคบหานะคะ ดาวคู่เสน่ห์ไปอยู่ในภพลาภะนะ ก็ดึงดูดเรื่องคนคบหาเพศตรงข้ามนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ดาวพระเกตุกระตุ้นดาวเสาร์นะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนเพศตรงข้ามนะคะ ก็มีลักษณะ ดึงดูดเพศตรงข้ามบางครั้งก็เป็นผู้ใหญ่ได้นะหรือว่าช่วงนี้นะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเชิงการ return การไปคบหาคนเก่าๆเดิมๆมันก็อาจจะเป็นจังหวะสับสนวุ่นวายในเชิงความรักการคบหาได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับดาวศุกร์ของชาวกรกฎนะคะเป็นดาวที่โคจรมาอยู่ในภพลาภะและเป็นเกษตราธิบดีในรอบหนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้งนะคะเรียกว่าไม่ได้มาบ่อยๆนะดังนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะมีดาวไปรวมกันอยู่หลายดวงดังนั้นเป็นช่วงจังหวะดีๆนะคะในเรื่องของการอาจจะได้รับได้ผลการพลิกฟื้นในเชิงเรื่องเงินทองนะคะรวมทั้งหากจะเจรจาในเชิงไกล่เกลี่ยประนีประนอมต่อรองแก้ไขปัญหานะสำหรับใครที่มีปัญหาหลายด้านหลายทางนะคะถือว่าช่วงประมาณท้ายเดือนพฤษภาคมนะเป็นจังหวะที่เรื่องการพูดการสื่อสารของชาวกรกฎนะคะอยู่ในภพลาภะดังนั้นมันก็จะส่งผลดีในเชิงการพูดคุยกันต่อรองแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะบางท่านยังเป็นโอกาสนะที่จะได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่ๆนะคะมาใช้ในเชิงการงานเนื่องจากดาวคู่สื่อสารบางทีมันก็หมายถึงเรื่องอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีที่ใช้ในเรื่องการงานการค้านะคะก็อาจมีจังหวะได้เข้าของใหม่นะได้ของดีราคาถูกนะหรือว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเชิงการหากินการงานการค้านะคะสำหรับดวงดาวในภพลาภะนะคะจะได้รับผลมากน้อยอย่างไรนะพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะมันก็เป็นจุดที่เกี่ยวข้องด้วยนะบางท่านได้มากได้น้อยนะหรือบางท่านได้เงินก้อนใหญ่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่งของแต่ละท่านในส่วนหนึ่งนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎนะขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ